เอาละทุกคนกลับมากับ Buzzsaw นะครับนี่คือ อุ้ยเอาละครับ งานเข้างานสนุกแหละคราวนี้ นี่คือ Buzzsaw สงครามส้วม Buzzsaw เฮ้ยเจ้านี่ตัวใหญ่ ขอจัดการซะหน่อยเป็นไรนี่แน่ส้วมแตกกันไปทีนึง เฮ้ยเจ้าตัวนั้นมันโหด เจ้าตัวนั้นมันโหดหูมันกวาดสะเกลี้ยงเลยอะทุกคน เดี๋ยวก่อนเราค่อยๆค่อยๆตุ๋ยมันดีกว่า โอ้ มันกวาดเกลี้ยงเลยอะ อะไรกันเนี่ยเดี๋ยวนะค่อยๆสะกดรอยตามไป ภารกิจสะกดรอยตามส้วมกงจักรโอ้โหมันฆ่าเรียบเลยทุกคน แย่ละ เราต้อง จัดการมันซะหน่อยเฮ้ยเดี๋ยวขอหน่อย ทุ่มไปนู่นนี่โอ้โหเคลี้ยงไปสักทีหนึ่งเป็นไงล่ะตัวเองหุ้ยเดี๋ยวหุ้ยนี่2,500เดี๋ยวอะไรกันเนี่ย ทุ่มไปนู่นหูโหดอึด เจอแต่ส้วมอึดมา เลี้ยวอย่าเพิ่ง โยนไปนู่นบึ้มโอ้โหโคตรโหด โอ้ยเดี๋ยวมันมาแล้วอะไรกันเนี่ย เดี๋ยว วิ่งวิ่งวิ่งพี่ใหญ่ช่วยหน่อยทำไมยืนนิ่งกันงั้นนะ โอ้ยตอนนี้ โอ้ยแก๊งส้วมมันรวมตัวแล้ว สามโอ้โหแย่แล้วงานเข้ามารวมกันหน่อยตัวเองทำไมหยุดนิ่งอะ เราต้องซัดกันบ้างแล้วนะตัวเอง เดี๋ยวเอาตัวไหนก่อนดีเลือดเยอะทั้งนั้น โอ้ยตายแล้วใครช่วยด้วยเดี๋ยวก่อน ตรงนั้นเขาชุลมุนชุลเกกันอยู่ โหบ้าบอ เดี๋ยวนะ แย่ละโอ้ 2,500โอ้โหมันไล่ฆ่าตัวจิ๋วหมดเลย เดี๋ยวนะเราต้อง อุ้ยเดี๋ยวใจเย็น เอ้ยโอ้โหเจ้าส้วมมง แย่แล้วแย่แล้ว เอาแล้วไง ตีแด่ เออ มาอัดไว้บัดไว้บัดโซ่มา โอ้เยอะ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 ไม่ไหว โอ้เยอะเยอะเยอะเกินไปเยอะเกินไปเดี๋ยว เบิ้มให้มา อุ้ยมันเยอะจังวะเดี๋ยว ตีแน่ส้วมแตกโอ้ยทำไมเยอะจัง เออโอ้เยอะเยอะเยอะมาก โอ้ย เบิ้มให้โอ้โหเยอะจริง เยอะจัดโอ้โหไม่ไหวไม่ไหวหนีหนีหนี หนีก่อนไม่ไหวไม่ไหว โอ้เยอะจัดเยอะจัดเยอะมาก เดี๋ยวขอฟื้นพลังก่อน โอ้ยตอนนี้เป็นทีของส้วม ปึ้มไว้นี่แน่ รอบโจมตีแบบนี้ นี่ค่อยๆโจมตีไป อุ้ยไม่ไหวเลย รอบนี้ส้วมครองเมือง บ้าไปแล้ว อุ้ยนั่นไงมาแล้ว อุ้ยหนีหนีหนี เฮ้ยมันปล่อยนั่นแน่ยัง เดี๋ยวก่อนเรายังสู้มันไม่ได้ หวัดดีครับทุกคน ทำไมมาอยู่ตรงนี้นะ ปัดโทเอ้ยแทนที่จะไปสู้กับบอสหน่อย โอ้ตรงนั้นเขาเพียบเลยตอนนี้ อะไรกันเนี่ยวันนั้นไงเจ้าบอสเลื่อย เอาละทุกคน ปึ้มให้นี่แน่โดนเข้าไปเราก็ ใช้ตรงนี้เป็นประโยชน์โหตรงนั้นเละเทะเลยอะ มา ปึ้มให้โหมันยิง โอ้ยเดี๋ยวใจเย็น หุยวิ่ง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  ฮึบกระโดด โอ้ยเก็บตังค์ก่อนเดี๋ยว เวียงไปนู่น ทุ่มไปนู่นไงแล้วโอ้โหเอ้ย ไอ้ยะมา500มา โคตรโหดตอนนี้ เจ้าตัวจิ๋วมาช่วยอะไรตรงนี้เนี่ย เอาละครับตอนนี้ต้องเก็บตังค์ เพื่อสู้เขา ไปทุบอีกทีนึงให้ส้วมแตก โอ้สู้กับเจ้าส้วมกงจักรไม่ได้เลยอ่ะมันโหดจริงๆทุกคน วันนี้ส้วมมากันเต็มถนนเลย นี่ ทีนี้ก็ว้าวุ่นเลยสิ หัวให้ตบสักทีหนึ่ง 70,000 กว่าละ นี่นะ หัวให้อะไรเนี่ยทำไมส้วมมันแข็ง ส้วมแข็ง ว้า โยนไปนู่น ไอ้เด้งนี่บอกได้เลยต้องเด้ง เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวหนี จะส้วมมันน่าช้ากว่าเรา หรือเปล่าไม่รู้ โอ้มันเผาผลาญ นี่เผาผลาญแคลอรี่ใช่ไหม โยนไปนู่นทีหนึ่ง มา โยนไปนู่น อุ้ย ทุ่มอย่างนี้แล้วกันอ่ะ ไหนๆก็ไหนๆอ่ะทุบเลยแล้วกัน ไหนๆก็เกะกะละ อุ้ย เจ้าส้วมนั่น อุ้ย อุ้ย ตัวแตกเลยเหรอ โคตรโหด โอ้ส้วมของเมือง ทุ่มไปนู่น <laughs> โอ้ยไม่รู้ละโดนโจมตีจากไหนไม่รู้ใช่ไหม มา มาโอ้โหงานเข้างานยากงานยากเสมอมันมาแล้วทุกคนมันมาแล้วหนี อึ๊บโดดปึ๊บ <laughs> โอ้ยเพียบ เก่งนะทำไมส้มเหน่ง ไอ้ เก่งนะใช่ไหมส้มเหน่ง มา มา เจ้าส้วมเหน่งนี่ ไปไหนแล้วเนี่ย โอ้ยไปไหนแล้วทุกคน ปึ้มอุ้ยนั่นไงมันอยู่นู่นโอ้มันโดดจากตึก โหดโหด โอ้เจ้าส้มเหน่งมันโหด เลือดไม่ลดเลย จะลดยังไงแล้วเนี่ยโอ้โห ลดไม่ได้เลยอ่ะ มันบินละมันบินกับมันละ มันบินไปแอบตรงนู้น โอ้สู้ไม่ได้จริง ต้องบอกว่าสู้ไม่ได้จริง มา ต้องเก็บตังค์ไปก่อนตอนนี้ จะสู้ยังไงกับเขาล่ะ เลือดตั้ง 2,000 บ้าบอ เก็บตังค์ก่อนตอนนี้ 70,000 กว่าละ ปล่อยให้มันเก่งไปก่อน อะไรเนี่ย อะไรเขาเนี่ย โอ้โห เฮ้ยโอ้ย บึ้มให้นี่อัดเข้าไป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 นี่ แตกซะ นี่ระเบิดให้ อย่าซ่านะน้อง นายมันยังอ่อนอยู่เฮ้ยมันมาแล้วทุกคน โยนไปก่อน <laughs> นี่ รอบโจมตีโอ้โหเผาผลาญ โอ้เรียบร้อยเลยอะ เดี๋ยวหนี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  เดี๋ยวอ้อมตึกอ้อมตึกอ้อมตึก ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหว ไม่ไหวไหวอุ้ยหนีหนีหนี โอ้ใช้ตึกให้เป็นประโยชน์ครับตอนนี้ อ้อมตึกให้เป็นประโยชน์ นี่แน่ฮัลโหลสวัสดีอ้อมตึกอ้อมตึก นี่แน่ เป็นไงล่ะตัวเอง นี่ โอ้ย มันไปโหดอยู่ช่วงนี้มันไปโหดอยู่ อ๋อเก็บตังค์ก่อน มาเลย บึ้มให้นี่หลายตัว ตอนนี้ต้องเก็บตังค์ก่อนนะครับตอนนี้สู้เขาไม่ได้ เราจะต้องตัวใหญ่กว่านี้ เพราะไอ้เจ้าตัวเมื่อกี้มันโหดมากระดับบอสเลยนะครับ นี่แน่นี่ส้วมแตกกันแล้วทีหนึ่ง แตกใส่หน้า บึ้มให้ เละเทะ ปึ้มให้นี่อุ๊ยมันอยู่ตรงนู้นนั่นเอง ไป เฮ้ยหนี โดนให้104เฮ้ย บึ้มให้นี่ไงไงล่ะ นี่ ไอ้ยาอุ้ยมันมาแล้วมันบินมา หนีดีกว่าโอ้โห แอบซอกตึกได้ไหม ไม่ได้ มาเลย ปึ้มให้นี่จัดการซะ มันอยู่ไหนนู่นไง ไม่แน่ หวัดดีตัวเองเฮ้ยหนี เฮ้ยโดดแอบปุ๊บไม่โดน เฮ้ยอะไรเนี่ย โอ้หลายตัว อุ้ยโอ้โหเพียบตรงนี้ ขัวเขาให้ บึ้มให้ มา ปึ้มให้นี่แจกเงินกันหน่อยตรงนี้ดงเงินเลยเดียว โอ้ดงเงินดงเงิน ปึ้มให้โอ้โหดงเงินเพียบตอนนี้ เฮ้ยมาแล้วหนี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  มันจำเราได้ปะเนี่ย อ่ะ อุ้ยตอนนี้จำนวนประชากรส้วมเยอะเยอะเกินไป นี่แหละชน <laughs> เหวี่ยงให้เหวี่ยงก็ให้ นี่แน่โอ้เยอะเหลือเกิน สู้กับมันไม่ได้ด้วย โคตรโหดเลยตอนนี้ส้วมธรรมดายังโหดเลยว่า โอ๊ยไม่ได้ ตาย ส้วมตำรวจตัวนี้มันเก่งเหลือเกินเรียบร้อยฮะสู้ไม่ได้เอาเป็นว่าประมาณนี้ก่อนแล้วกัน rebirth เกิดใหม่ เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยเดี๋ยวพี่โอจะกลายเป็นพี่ใหญ่ตัวนี้ให้ได้เร็วๆนี้แล้วเจอกันแน่นอนอ่ะใครอยากเล่นด้วยกันก็คอมเมนต์แล้วก็ add เพื่อนได้นะครับโอเคเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ